ทุกคนน่ากินมากกุ้งดอง วันนี้เราจะมากินกุ้งดองซีอิ๊วนี่เลย โอ้โหเนื้อคือเด้งมากโอ้ my god โอ้ my god คือดูดิเนี่ยเห็นไหม ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้กุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ได้เยอะมากคือได้เยอะมากวิสาวคือจึงเกินดูดิ
ไปซื้อซีอิ๊วสูตรหวานมาเลย
ใช่มันต้องไปซื้อซีอิ๊วก่อน เออเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปกินกันเลยดีกว่าเพราะถ้าทำมันก็จะดูเสียเวลาไปนิดนึง
เออไปไปไป
ใช่ปะปะปะ อุ้ยทุกคนน่ากินมากกุ้งดองอุ้ยคือน่ากินแบบสุดๆอันนี้คือน้ำจิ้มของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวนี่นี่อันนี้คือน้ำจิ้มของเรานี่เป็นไงโอ้โหเข้มข้นสุดๆวันนี้เราจะมากินกุ้งดองซีอิ๊ว คือแบบ คือกลิ่นมันมาแล้วอะดูดิกลิ่นมันมาแล้วอะทุกคนดูดิอุ้ยกลิ่นหอมมากทุกคนกลิ่นหอมมากกุ้งดองซีอิ๊วคือหอมมากทุกคนบรรยากาศคือดีเกินแบบ กลิ่นแบบคือน่าซิดคือดูกุ้งอะดูกุ้งเดี๋ยวให้ดูกุ้งใกล้ๆเน่ดูกุ้งใกล้ๆค่ะทุกคนเห็นปะคือกุ้งตัวใหญ่มากคือแบบตัวใหญ่ไปปะดูดินี่ดูดิโอ้โหคือหยดแบบอุ้ยคือน่าซีดที่สุดเลยอะดูดิอืมอ่ะอย่างนั้นเรามาลองกินดูนะคะทุกคนมาเราจะกินพร้อมน้ำจงน้ำจิ้มที่เราทำเองนะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราทำเองสูตรเองใดๆเองนะคะนี่เราจุ่มจิ้มลงไปเลยอืมน่ากินมากโอ้โหจุ่มจิ้มลงไปเลยนี่เป็นไงนี่เป็นไงเอออ่ะอือ อร่อยมู หืมแล้วรสชาติน้ำจิ้มคือรสหืมกราบตีนเลยอ่ะแบบกราบตีนจริงๆโอ้โหอร่อยเกินหืมรสชาติรสชาติมันดีมันดีมากมาคำต่อไปเดี๋ยวคำโตๆนี่มีกุ้งตัวที่สองอุ้ยดูดิคือเนื้อเด้งเด้งแบบเด้งมากแบบดูหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเป็นไงคือหมูเด้งคือสุดๆดูดิคือแบบโอ้โหแบบนึงนะอยากให้แบบอยากให้เห็นแบบนึงคือแบบอ่ะดูดิ คือดูนี่ดิเป็นไงคือเนื้อเด้งสุดๆคือแบบโอ้ my god คือสุดยอดอ่ะจุ่มจิ้มนะคะจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มนะคะจุ่มจิ้มนะคะนี่อืม อือหือ หือ อร่อยมากพวกแกคืออร่อยจริงคือแบบสุดยอดเลยกูเลยอันนี้คือเป็นกุ้งดองที่ทำเอง คือตรงนี้นะมันอร่อยจนอยากเปิดร้านอืมคือถูกต้องที่สุดเนี่ยดูอือหืออ่ะดูดูเนี่ยเห็นไหม มันอร่อยจนอยากเปิดร้านกุ้งดองซีอิ๊วนี่มันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นอย่างนี้นี่ดูเลยนี่เห็นปะอุ้ย เอางี้นะอยากให้ไม่ได้ยินอ่ะเดี๋ยวจะกินแบบแบบโอมากาเสะโอมากาเสะไม่ใช่โมกาเสะอะไรอีดอกนี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แป๊บนึง อยากให้ทุกคนได้ยินอ่ะแป๊บนึง คือมันน่าซีดมากแป๊บนึงนะอ่ะดูนี่นะไป อืม อือหือ อืม อร่อยมากคืออร่อยมากเอาดีๆอุ้ย คือรสชาติจึ้งเกินแบบรสชาติที่แบบตามหาเฮ้ยอยากเปิดร้านแล้วว่าอยากเปิดร้านแบบกุ้งดองอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำกินเองคืออร่อยมากแล้วคือในถาดนี้คือเยอะมากนะคะถาดนี้คือเยอะมากนะคะอย่าให้พูดเล่นถาดนี้เยอะมากมาคำต่อไปคำโตๆนี่คำต่อไปนี่กุ้งตัวนี้เลยเห็นปะโอ้โห คือหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกุ้งตัวนี้คือถูกต้องคือหมูเด้งสุดๆมาจุ่มจิ้มเลย อืมมานะนี่จุ่มจิ้มไปปุ๊บโอ้โหแล้วคือน้ำจิ้มคือเผ็ดได้ใจ น้ำจิ้มคือเผ็ดได้ใจของจริงน้ำจิ้มคือเผ็ดได้ใจของแท้ของแท้พี่น้องนี่ดูนี่นี่โอ้โห อืม อืม กุ้งเนื้อเด้งมากอืม อืม กุ้งคือถูกต้องเนื้อเด้งมากแบบหมูเด้งอ่ะหมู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 เด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะคือมันเกินไป คือรสชาติรสชาติอะไรเลยอ่ะมันดีมากคือรสเกิน perfect เกินเน้นสดใสเกินเป็นเด็กสดใสเซรั่มนารามากๆวิคือเนี่ยเซรั่มนาราสุดๆนี่เป็นไง หืมครูงี้นะตอนนี้เผ็ดมาก ไปคำต่อไป นี่เลย โห อืมจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มเลยจุ่มจิ้มเลยนี่ นี่เป็นไงโห เนื้อเด้งมาก หืม หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งคือเนื้อนุ่มมากกุ้งเนื้อนุ่มมากหืม คือถูกต้องเป็นกุ้งที่ถูกต้อง แบบถูกหลักมาตรฐานเป็นกุ้งที่ดีมีคุณภาพ กุ้งคือเลิศเลย perfect เลยหืม คือมันเลิศอะคืออันนี้คือฉากหลังสามารถเปลี่ยนได้นะคะรู้ยังฉากหลังสามารถเปลี่ยนได้ตามใจต้องการ เออ คือฉากหลังสามารถเปลี่ยนได้ตามใจต้องการ คือมันเลิศ perfect เกินมันเน้นถึงมันเน้นทำถึงมันเน้นเลิศหืม คือ ดูดิเนื้อเด้งแบบหมูเด้งมากนี่นี่หมูเด้งหมูเด้งเนี่ยเห็นไหมเนื้อคือเด้งมากโอ้ my god โอ้ my god คือดูดิเนี่ยเห็นไหมคือหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะคือเน้นทำถึงเกินได้เป็นไง จุ่มจิ้มเลยจุ่มจิ้มเลย อืมเนี่ยเห็นไหม อืมมาซูดเลย อืม อือหือ อร่อยจนน้ำตาจะแตก อืม คือเผ็ดความเผ็ดนี้ใครบรรยาย คือมันเผ็ดมากอืม คือมันอร่อยเกินมันเกินคำบรรยายคืออย่าให้พูดนะคะคือมันอร่อยจนน้ำตาจะแตกน้ำตาแบบแตกพวกภาคพวกภาคเลยเออคือมันเลิศทำถึงเกินอันเนี้ย แนะนำถึงแล้วคือเต็มตรงเต็มโต๊ะนะคะกุ้งเกิ้ง เน่ เน่ คือยังเด้งอยู่เลยอึ๊บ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 เห็นไหมคือมันยังเด้งอยู่เป็นไง แม่ หืมน่ากินมากกุ้งเกิ้ง มากินต่อค่ะ อืม กินต่อค่ะ อืม คือมันเลิศทำถึงเกินเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิดูกุ้งเกิ้งมาอ่ะ อืม อือหือ อืม คือกินแบบมีคุณภาพคือ หมดไม่กี่ร้อยแต่ได้มาขนาดนี้รสชาติขนาดนี้คือเกินไป คือเกินไปป่ะพี่น้อง คือเกินไปป่ะคือรสชาติดีขนาดนี้พี่ คือนี่ขนลุกเลยอะขนลุกเลยคือมันอร่อยเกินต้าอืมคือมันอร่อยเกิน เน้นทำถึงเกิน คือเลิศแต่ตอนนี้เผ็ดมากเดินไปเอาน้ำก่อน คือเอางี้เป็นเมนูที่อร่อยเกิน อร่อยเกินเกินคำบรรยาย เอางี้ดีกว่ามาชิมอีกคำหนึ่ง อือหือ อืมคือเนื้อคือเด้งสุดๆนี่นะคะนี่นะคะกุ้ง นี่นะคะกุ้งอยากให้ทุกคนดูความเลิศค่ะนี่นี่ค่ะความเลิศความเลิศเลยนี่จุ่มจิ้ม จุ่มจิ้มนี่นี่นี่ นี่ค่ะ นี่ แล้วคือเด้งมากนี่ดูนี่คือเด้งมากนะคะคือกุ้งเนื้อเด้งมากไปค่ะ อือหือหือ อือหือ อร่อยสุดๆเกินคำบรรยายอือหือไปค่ะคำต่อไปโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราลองไม่จิ้มน้ำจิ้มดูนะคะลองกินน้ำดองดูนี่ลองกินน้ำดองดูนะคะเราหมุนน้ำดองเลยเนี่ยเราหมุนน้ำดองเลยนะคะนี่ดูนี่หมุนน้ำดองเลยไปค่ะ อืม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 เกินคำบรรยายนี่อร่อยมากคือมันอร่อยเกินหืมอันนี้อร่อยจริงนะจะจิ้มน้ำดองอย่างเดียวเลยคราวนี้น้ำดองคืออร่อยมากเอาดีๆแป๊บนึงนะ อืมอืมโอ้ my god โอ้ holy shit คือมันเกินไปเนี่ยดูสิ กุ้งเกิ้งนะคะเนี่ยดูเดี๋ยวดูให้กล้องใกล้ๆเป็นไงคือเนื้อนุ่มมากเนี่ยเนื้อนุ่มคือเนื้อนุ่มมากบอกตามตรงคือมันน่ากินมากค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะมันน่ากินมากดูดินี่เนี่ยเราจิ้มซอสพงซอสพริกไม่ใช่ซอสพริกนี่จิ้มเลยนี่เป็นสูตรที่เราทำเองนะคะอันนี้หาลอกที่ไหนไม่ได้นะคะอันนี้อ่ะอืมอืมคือกราบตีนเลยค่ะคือใครเป็นคนคิดเมนูคือกราบตีนเลยใครเป็นคนคิดเมนูกุ้งดองเป็นคนแรกคืออร่อยเกินอร่อยมากคืออร่อยเกินต้าสอืมกินน้ำก่อนเผ็ดอีดอกอืมอืม คืออร่อยเกินต้าส หอ หอ คือกูเป็นบ้าของจริงอันเนี้ยคือเป็นบ้าของจริงนะคะคืออันนี้จะเป็นบ้าของจริงคือมันอร่อยเกินหา หา แป๊บนึง นี่เลยค่ะ หา หา นี่อย่างนี้เลยหา หา หา อย่างนี้เลยได้ปกแล้วอันนี้เรียกว่าได้ปกอ่ะถ่ายรูป ได้ปกแล้วอร่อยมาก กุ้งดองซีอิ๊วค่ะคือหาทำหากินกันได้เมนูง่ายๆเมนูง่ายๆคือไม่ค่อยมองก็ไม่ค่อยมองกล้องเลยมองแต่จอเป็นไรอะมองกล้องมองกล้องสิคะมองกล้องนี่ดอกมองแต่จอเนี่ยเห็นไหมมองจออย่างเงี้ยมาต่อค่ะนี่เลยอือหือแน่แน่ดูอันนี้กินแบบกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะคะกินไม่แบบไม่น้ำจิ้มนะคะดูดินี่ดูเนื้อเด้งมากมาค่ะมา อืมอือหือเป็นเมนูที่อร่อยและกราบตีนสุดๆเป็นเมนูที่อร่อยและกราบตีนสุดๆเป็นเมนูที่เลิศสามารถทำเองได้ที่บ้านทำง่ายๆหมดไม่กี่ร้อยแต่ถ้าไปซื้อร้านมันได้น้อยแถมแพงไปอีกอืมถ้าไปร้านคือมันได้น้อยแล้วมันแถมแพงไปอีกคืออันนี้เนี่ย ได้เยอะ โลหนึ่งกุ้งหนึ่งโลอืม very good อืมอย่างนี้ต้องไปกินต่อใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเดี๋ยวคลิปหน้าเรามากินอะไรอย่าลองเดี๋ยวคลิปหน้าเรามากินอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ คือตอนนี้อร่อยเกินเกินคำบรรยายลาทุกคนไปก่อนค่ะไปขอกินก่อนคืออร่อยเกินดูดิดูดิคืออร่อยเกินหอ หอ อร่อยเกินไปค่ะนี่กุ้งดองคือเลิศ ได้ปกแล้วเนี่ยอืมได้ปกอันนี้อันนี้ได้ปกอย่างหนึ่ง <laughs> มาบ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันขอบคุณที่กดติดตามและดูมาถึงคลิปนี้ขอบคุณค่ะกุ้งดองอร่อยเกิน very good สุดยอด